สวัสดีค่ะแม่อ้อยเองค่ะ ตามสัญญาที่แม่อ้อยเคยได้สัญญาไว้นะคะ ว่าถ้าแม่อ้อยลงคลิปต่อไปนะคือ จะเป็นคลิปต้นฝรั่งที่แม่อ้อยทดลองโดยการใช้สารเคมีนะคะ รองพื้นเพื่อที่จะกำจัดไส้เดือนฝอยรากปมจากต้นฝรั่งว่ามันได้ผลไหม สรุป ไม่ได้ผลค่ะ เอาไม่อยู่ค่ะ คือตอนนี้แม่อ้อยปลูกได้ประมาณ 2 เดือนนะคะ 2 เดือนเนี่ยคือต้นเริ่มโทรมแล้วค่ะ เริ่มโทรมแล้วก็ ใบเนี่ย เริ่มไหม้ค่ะ เหมือนอาการขาดน้ำนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือมันเป็นที่ระบบราก ต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะ ต้นนี้ก็คือเหมือนจะโตดีนะคะ แต่ว่าระบบใบเนี่ย นะคะ เริ่มไหม้แล้วค่ะ เขาจะค่อยๆไหม้จากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะคะ ดูเหมือนจะดีค่ะ แต่ ถ้าขุดลงไปเนี่ย คือรากเป็นปมแล้วค่ะ คือโอกาสที่เขาจะรอดเนี่ย น้อยแล้วค่ะ คือเราปลูกไปได้สักระยะหนึ่งเดี๋ยวเขาก็ยืนต้นตายค่ะ ครับแม่อ้อยลองทั้งหมดเนี่ยก็คือ กี่ต้น 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ต้นนะคะ ก็คือจะมีรอดแค่ 1 2 3 4 ก็คือรอดนี่คือไม่ใช่ว่า จะอยู่กับเราไปได้นานนะคะ คือตอนนี้คือยังรอด แต่นี่คือยืนต้นตายเลยค่ะ จากที่เคยงามๆนะคะ ต้นนี้ค่ะ พอ อาการเขาหนักเนี่ยเขาก็จะ ยืนต้นตายแบบนี้เลย ต้นนี้ เหมือน จะสวยนะคะ คือ มันมีติดลูกแล้วด้วย เนี่ยค่ะ อันนี้คือ2 เดือนนะคะ ติดลูกแล้วด้วย เนี่ยค่ะ แต่ คิดว่าก็คงไม่เกิน6 เดือนนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่เกิน6 เดือนน่าจะไม่รอด เนี่ยค่ะ ติดลูกแล้ว แม่ก็เลยจริงๆแล้วไม่ควรเอาไว้นะคะ เพราะว่ามันเพิ่งจะได้2 เดือนเอง แต่ ที่มันต้นใหญ่คือตอนที่เราเอามาปลูกนี่คือมันก็ใหญ่อยู่แล้ว แล้วเราพอเราเอามาลงดินมันก็เลยต้นยิ่งใหญ่ใหญ่ใหญ่มากขึ้นนะคะ แต่ว่า อายุของการที่เขาจะรอดเนี่ย ค่อนข้างจะยากอยู่ เพราะว่าถ้ามันได้เข้าไปในระบบรากแล้วเนี่ย ค่อนข้าง ที่จะรักษาลำบากแล้วค่ะ ไม่เหมือน โรคพืชที่มันอยู่เกาะอยู่ตามใบนะคะ เนี่ยค่ะ แม่ก็ดูแลอย่างดีนะคะ ก็ไม่รอด ต้นนี้ก็เริ่มมีอาการแล้วค่ะ ต้นนี้ก็เริ่มมีอาการเหมือนกัน คิดว่าโอกาสรอดน่าจะน้อยค่ะ นี่ค่ะต้นนี้ตายแล้วค่ะ ยืนต้นตายเหมือนกัน น่าเห็นใจนะคะ เกษตรกรที่ทำ ตัวนี้ พวกฝรั่งเนี่ยค่ะ คือถ้าสมมุติว่าพื้นที่ไหนที่เขาไม่มีไส้เดือนฝอยรากปมเนี่ย ก็เขาก็ปลูกได้ค่ะ ก็เป็นโอกาสของเขาเนาะ แต่ถ้าพื้นที่ไหนที่มีไส้เดือนฝอยรากปม ที่มาอาศัยอยู่เนี่ย จะปลูกอะไรก็ค่อนข้างลำบากค่ะ เขาบอกว่าให้ปรับปรุงดินให้สมบูรณ์ ให้มีแร่ธาตุอาหารเยอะๆ แต่แม่อ้อยก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นไปได้ไหมที่มันจะหายไป ไม่มีใครรับรองได้เนาะ แต่ตอนนี้แม่ก็ พยายามอยู่นะคะ พยายามที่จะปลูก ให้ได้ในพื้นที่นี้ พื้นที่ที่มีไส้เดือนฝอยรากปมเนี่ยค่ะ แต่เราไม่รู้จะทำยังไงดี เดี๋ยว ถ้าแม่อ้อย มีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวแม่จะถ่ายคลิปให้ดูนะคะ วันนี้แม่อ้อยก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ช่วยติดตาม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้แม่อ้อยนะคะ มีอะไรแม่อ้อยจะอัปเดตไปเรื่อยๆเนาะ ก็วันนี้แม่ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ